สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจจากวิดีโอ YouTube เรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องราวของเจ๊ปราณีค่ะ ที่เขาเดินทางไปวัดหลวงปู่เฮงที่สุรินทร์นะคะ
อ๋อครับผม วัดหลวงปู่เฮงที่ช่องจอมที่สุรินทร์เอง
ใช่ค่ะ เป้าหมายหลักของเจ๊เขาเลยนะ คือไปจุดธูปขอเลข
ขอเลขเด็ดว่างั้นเถอะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ขอจากท้าวเวสสุวรรณที่อยู่หน้ากุฏิหลวงปู่เฮงเลย
ครับ หลวงปู่เฮงนี้ท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังทั้งนั้นเลยนะ
เรื่องน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือ นี่เป็นการไปวัดนี้ครั้งแรกของเจ๊ปราณีเลยนะ
อ้าวเหรอครับ ครั้งแรกเลย
ค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยที่เขาจุดธูปขอพรจากท้าวเวสสุวรรณ
โอ้โห ทั้งที่เป็นคนสุรินทร์เนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกเองเลยทำให้การมาครั้งนี้มันพิเศษมากๆสำหรับเขา
ก็น่าสนใจนะครับ เรื่องท้าวเวสสุวรรณนี่ จริง ๆ ในวัฒนธรรมไทยเรา ท่านก็เป็นที่รู้จักดีอยู่แล้วนะครับ ในฐานะเทพแห่งโชคลาภทรัพย์สินอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องคุ้มครองปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมถูกต้องครับการไปขอพรท่านก็สะท้อนความเชื่อที่แบบอยู่ในสังคมไทยเรามานานแล้วล่ะครับ
เอาล่ะ ทีนี้มาถึงตอนสำคัญเลย ตอนที่เจ๊ปราณีเขาจุดธูปในวิดีโอจะเห็นเลยนะคะว่าเลขมันค่อยๆขึ้นมาช้า
ครับลุ้นเลยสิครับตอนนั้น
ๆ ใช่ค่ะ เริ่มจากเลข 2 ก่อน ชัดมาก แล้วก็ตามมาด้วยเลข 0
อ๋อกลายเป็น 20
ใช่ค่ะ ได้ 20 ก่อน ตอนนั้นก็แบบว่าเฮกันนิดหน่อยแหละ
ครับครับ
แต่ที่พีคเลยคือเลขที่ตามมาค่ะ มันไม่ได้เรียงต่อกันเป็น 3 ตัวเหมือนปกติ
อ้าวแล้วเป็นยังไงครับ
คือมันมีเลข 16 ค่ะ โผล่ขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง แต่อยู่ข้างล่างเลข 20
ฮะ ข้างล่างเหรอครับ ไม่ใช่ต่อกัน
ใช่ค่ะ เป็นแนวตั้งเลย เหมือน 20 อยู่แถวบน แล้ว 16 อยู่แถวล่าง
โอ้โห แปลกมาก ปกติธูปตัวเลขมันจะเรียงกันเป็นแถวเดียวนี่ครับ
นั่นสิคะ ในวิดีโอก็บอกว่าเหมือนมีคนเขียนไว้เลยอ่ะ แบบว่ามันไม่เหมือนธรรมชาติของธูปตัวเลขทั่วไปมาก
การเรียงตัวแบบเนี้ยถือว่าแปลกจริงครับ ไม่เคยได้ยินนะ ปกติเราคุ้นกับเลข 3 ตัวเรียงกันใช่ไหมครับ แต่นี่ได้ตั้ง 4 ตัว แล้วยังแบ่งเป็น 2 แถวแนวตั้งอีก 20 กับ 16
ๆ ใช่ค่ะ ใช่
จุดนี้เลยทำให้เรื่องนี้น่าสนใจเป็นพิเศษเลย มันไม่เหมือนที่เราเคยเจอมาเลยนะครับ ในวิดีโอเขาซูมให้ดูชัดๆไหมครับ ตรงเลขเนี่ย
มีค่ะเขาพยายามซูมให้เห็นเลยว่ามันเรียงแบบนั้นจริง ๆ ซึ่งก็ยิ่งทำให้เจ๊ปราณีกับคนที่อยู่ตรงนั้น แบบประหลาดใจตื่นเต้นกันใหญ่
แล้วเจ๊ปราณีเขาว่าไงครับ
โอ้โห เขาก็ตื่นเต้นดีใจมากค่ะ แล้วก็แบบมั่นใจสุดๆ กับเลข 2016 ที่ได้มานี่แหละ
2016 4 ตัวเลย
ค่ะ
เชื่อเลยว่าเป็นเลขนำโชคงวดวันที่ 1 มิถุนายนนี้แน่
อืม ความเชื่อความศรัทธามาเต็ม
ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขนะครับ ในวิดีโอยังมีตอนที่เจ๊ปราณีเขาอธิบายความเชื่อส่วนตัวด้วย
ครับ ว่ายังไงคะ
เขาบอกว่าการที่เขาเหมือนได้รับโชคดีแบบนี้เนี่ย ส่วนสำคัญมาจากบุญที่ทำไว้
อ๋อ เรื่องทำบุญ โดยเฉพาะการดูแลพ่อแม่ค่ะ เขาบอกว่าเลี้ยงดูพ่อแม่เป็นปกติอยู่แล้ว เลยเชื่อว่ากุศลตรงนี้แหละที่ส่งผลให้ได้รับสิ่งดีๆ ตอบแทน
ครับ ก็เป็นความเชื่อเรื่องผลบุญเนาะ การทำดีได้ดี
ใช่ค่ะ เหมือนเชื่อมโยงการกระทำดีกับโชคที่เพิ่งได้รับเลย แล้วก็บวกกับที่ได้เข้ากราบหลวงปู่เฮงครั้งแรกด้วย แล้วท่านขอหัวให้พรอีก
อ๋อ ยิ่งเสริมเข้าไปอีก
ค่ะ ก็ยิ่งทำให้รู้สึกเป็นสิริมงคลมากๆกับการมาครั้งนี้
ครับครับ มันมีอีกประเด็นหนึ่งในการตีความตัวเลขด้วยใช่ไหมครับ ที่มาจากในวิดีโอ
อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ ที่ว่าเลข 16 อาจจะมองเป็น 19 ได้
ครับ ตามความเชื่อว่า 6 กับ 9 มันคือตัวเดียวกัน สลับกันได้
ใช่ค่ะ แล้วถ้ามองเป็น 19 มันก็จะไปตรงกับเลขทะเบียนรถหลวงปู่เฮงพอดี
โห บังเอิญไปอีก
ใช่ค่ะ บังเอิญมาก
แต่ตรงนี้ต้องย้ำหน่อยนะครับว่าอันนี้เป็นแค่แนวทางการตีความที่เขาพูดคุยกันในวิดีโอนะครับ
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่ข้อสรุปหลักอะไร แค่เป็นอีกมุมมองที่เขาคุยกันเฉย
ครับ เสนอเป็นทางเลือกเฉย
ๆ ใช่ค่ะ แต่ตัวเลขหลักที่ทุกคนสนใจก็คือ 2016 นี่แหละ 4 ตัวตรงๆ
ๆ ครับ
แล้วก็มีพูดเล่น ๆ กันในวิดีโอด้วยนะว่าเลขชุดนี้ สงสัยต้องไปเที่ยวต่างประเทศ
<laughs> ฮะอันนั้นน่าจะหมายถึงหวยเพื่อนบ้าน หรือหวยอื่นที่ไม่ใช่ของไทยเรา
ก็น่าจะอย่างนั้นค่ะ เป็นมุกไป แต่ก็สะท้อนว่าเขาหวังกับเลขชุดนี้มากๆ
ครับผม
งั้นถ้าให้สรุปเหตุการณ์สำคัญอีกทีนะคะ ก็คือเจ๊ปราณีไปวัดหลวงปู่เฮงครั้งแรก จุดธูปท้าวเวสสุวรรณครั้งแรก แล้วก็ได้เลข 2016 มา ในรูปแบบที่แปลกตามาก คือเป็นแนวตั้งสองแถว
ครับ ถ้ามองในมุมวัฒนธรรม เหตุการณ์นี้ก็สะท้อนความเชื่อเรื่องโชคลาภการหาเลขเด็ด ที่มันก็มีอยู่ในสังคมไทยเรานี่นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจจากเรื่องนี้คือ การที่มันมีรายละเอียดของความไม่ปกติของตัวเลขที่ปรากฏออกมา
ใช่ค่ะ ความแปลกตรงนั้น
ครับ แล้วก็การเชื่อมโยงความเชื่อส่วนตัว เรื่องการทำบุญ โดยเฉพาะการดูแลพ่อแม่ เข้ากับความหวังเรื่องโชคลาภอย่างชัดเจน อันนี้แสดงให้เห็นมิติความเชื่อที่มันเฉพาะตัวของบุคคลนั้นๆเลยนะครับ
ก็นับว่าเป็นเรื่องราวที่ชวนให้เราคิดต่อได้นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่าง ความศรัทธา การทำความดีในมุมของแต่ละคน กับความหวังในเรื่องโชคลาภว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงในใจคนเรา
ครับผม เรื่องของเจ๊ปราณีก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ ที่เราหยิบมาเล่าสู่กันฟัง ตามเนื้อหาที่ได้มาจากวิดีโอนะฮะไม่ได้เป็นการชี้นำอะไรครับ
ครับ ก็เป็นเรื่องเล่าจากความเชื่อส่วนบุคคลที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งครับ
เพราะว่า ทั้งชีวิตไม่เคยจุดอย่างนี้ ไม่เคยจุดจริงๆค่ะ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอแล้วก็ไม่เคยได้จุดเลย มีแต่ไปไหว้เฉยๆแล้วก็จุดไอ้นี้หลวงปู่โอวัดหลวงปู่เฮงครั้งแรกในชีวิต ค่ะ
ครั้งแรกที่มาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครั้งแรกที่มาแบบไม่ได้ตั้งใจแต่มันได้มาจริงๆ
ทุกคนทุกท่านนะครับก็ขอบคุณ FC ที่ติดตามและรับชมนะครับส่วนตัวเลขเราก็มาสรุปตัวเลขอีกครั้งหนึ่งที่ได้มานะครับ เจปราณีนะครับมาครั้งแรกมาที่ วัดหลวงปู่เฮงหรือวัดบ้านดานนะครับหลวงปู่เฮงนะครับที่เกจิอาจารย์ชื่อดัง มาจุดธูปขอปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ได้เลข2016นะครับเป็นเลขเรียง เป็นเลขที่น่าจับตาหรือเป็นเลขที่น่าลุ้นมากนะครับเป็น20เสร็จแล้วก็จะมี16เรียงกัน เป็นแนวตรงนะเป็นตัวเลขเลยนะครับ มันจะบนล่างเลยนะครับอ่ะ ทุกคนลองไปเสี่ยงลอตเตอรี่ดูนะครับ16 20กับ16นะเป็นแนวทางทุกคนทุกท่านเลยกับปู่ท้าวเวสสุวรรณ หลวงปู่เฮง FC นะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะก่อนจบนะครับ ก่อนจบดูอีกครั้งหนึ่งเป็นอะไรที่มันแปลกมากนะครับ20แล้วก็16อย่าลืมว่า7กับ1ตัวเดียวกัน6กับ9ตัวเดียวกันก็จะเป็น19 19ตรงกับทะเบียนรถหลวงพ่อด้วยนะครับทะเบียนรถหลวงปู่เฮงก็จะเป็น19ตัวเดียวนะครับ ตรงกันได้นะครับ7 1กับ7ตัวเดียวกันนะครับอ่ะเป็นแนวทางเด้อนะครับเป็น4ตัวด้วยกันนะครับไปเที่ยวต่างประเทศก่อนก็ได้เด้อนะครับทุกคน2016 2016นะครับไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันก็ได้นะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆกับ เจปราณีนะครับมาจุดขอเลข ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับเราได้แล้วนะครับ สาธุสาธุ เจปราณีว่าขนลุกเลยครับทุกคน เจ้าของจุดก็ถ่ายไว้แล้วนะครับ ส่วนตัวเลขนะครับดวงกำลังมาด้วยนะครับ ได้แล้วเนาะเลขสวยมากเนาะเจ๊
สวยมากเลยค่ะ
ชอบไหมเจ๊เลขนี้เลข
ชอบค่ะ
จุดได้4ตัวเลย
จุดได้สี่ตัว
ปกติ3ตัวก็ถือว่าเยอะนะ
ค่ะแต่ทำไม
นี่จุด
หรือเราไม่เคยได้จุดธูปของหลวงปู่ ท้าวเวสสุวรรณเนาะ
ครับ
ครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ครั้งแรกใน ชีวิตที่ได้มาจุดธูปที่วัดหลวงปู่เฮง
ที่ ครั้งแรกด้วยที่มาไหว้ท่านด้วย
แล้วก็ได้ข้อหัวด้วยค่ะ
แล้วก็หัวด้วย
ค่ะ
นะครับเลขก็เลขสวยมากนะครับ 1
เลขสวยมากเลยค่ะ2016ข้างล่างค่ะ
2016 16นี่ข้างล่าง
ค่ะ ข้างล่าง
นะครับข้างล่างคือเรียงเนาะ
เขาเรียงลงมาแต่16นี้มันเรียงกันมาเลยค่ะ
มันเรียงให้เหมือนเขียนเอาไว้เลยเนาะ
เหมือนเขียนเลยค่ะ
ปกติเลขจะเรียงแบบ
เรียงกัน
ลงมาสิ
สามตัวเรียงเลยแต่อันนี้มันเรียง20แล้วก็16มันเรียงกันอย่างเงี้ย
มันเหมือนจะเขียนไว้เป็น
เหมือนจะเขียนไว้เลยค่ะ
โอ้นะครับ ก็ทุกคนลองพิจารณาดู ถ้าชอบ
พิจารณาดูค่ะ
เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ถ้าชอบก็จัดไป ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ
ค่ะ
สำหรับเจ๊ปราณีนะครับ นะ อยู่สังขะศรีนวลนะครับ
ศรีนวลค่ะ
นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านที่ติดตามได้รับชมทางเพจและทาง YouTube เนาะ ขอบคุณเจ๊ปราณีอย่างมากครับ ลำลากันไปนะครับ กับเจ๊ปราณีนะครับ สาธุกับปู่ท้าวเวสสุวรรณเด้อ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะนะชาลิติ สาธุ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม